สวัสดีพี่น้องวันนี้ทอดหมูสับทอด หมูสับทอดพี่น้องกระเทียมพริกไทย ปั่นเป็นลูกๆแล้วก็ทอดเนาะ หมูสับทอดกระเทียมพริกไทยเด้อวันนี้เด้อ ของแซ่บของแซ่บ
แกะผ้าพี่ขนมมาหน่อยลูก เขาแกะมาแล้วเพิ่งทอดใหม่ไม่รู้เขาแกะแกะดูเดี๋ยวไปงานเนี่ยไปงานจัดการดิ
จักโมงจักโมง
ไปงานเก้าโมงเนี่ย ก่อนเก้าโมง
โอ้ มือสต็อป เรียบร้อยพี่น้อง กรอบแล้ว เรียบร้อยเด้อหมูสับทอดกระเทียมพริกไทยพี่น้องน่ากินบ่